ผมปริญญาผมชอบนะครับจากโรงเรียนสันติธรรมวิทยาจังหวัดอุดรธานีครับ ก็สำหรับกลุ่มฟ้าทะลายโจรนะครับนี้ได้ได้พูดคุยกันเนี่ยในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเรามีความภาคภูมิใจนะครับในแล้วก็ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับเพราะว่าเราได้เห็นว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมีทางออกนะครับถ้าเราตั้งใจแล้วก็พยายามลงมือทำอย่างจริงจังนะครับอันต่อไปนะครับได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับก็ได้เรียนได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับได้ไปเห็นของจริงนะครับในโครงการในพระราชดำรินะครับแล้วก็ เเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงว่าการทำอะไรบางอย่างเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาความอดทนแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จากของจริงนะครับส่วนในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับก็ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนด้วยคุณธรรม นะครับการลงมือทำ แล้วก็ในฐานะที่เป็นคุณครูนะฮะก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราน่าจะนำไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆที่เราดูแลอยู่ได้นะครับเห็นตรงกันกับกลุ่มเมื่อกี้นะครับเพราะว่าอนาคตของพวกเราก็อนาคตของเด็กๆก็คืออนาคตของเราเหมือนกันขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปริญญาจากฟ้าทลายโจรนะครับ